สวัสดีค่ะ Karn จากฟินแลนด์นะคะ วันนี้มาอยู่ที่ Salon tori อีกแล้วนะคะ มาเจอเพื่อนใหม่ด้วยแล้วก็ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปกัน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อก้อยค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อก้อย พี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
อ๋อยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วทำงานด้วย
ทำงานประกอบเครื่องไฟฟ้าค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
งานเสริมค่ะคือขายเห็ดกับบลูเบอร์รี่ค่ะ
<laughs> โอเค อันนี้บลูเบอร์รี่
ใกล้จะหมดแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ค่ะ
เก็บเองใช่ไหมคะ
ค่ะ เก็บเองค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากเลิกงานนะคะ
โอเค ค่ะ นี่ขายยังไงเอ่ย
อืม อ่าขายลิตรละแปดค่ะแปดละยูพอค่ะ
ลิตรละแปดยูโร แล้วเห็ดนี่ล่ะคะ เห็ด
เห็นแล้วค่ะลิตรละสิบบาทค่ะ ไม่มอยมุติกอยตา
อืม ลิตรละสิบบาท ค่ะ มีลูกค้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหยุดถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งก่อน
<laughs> กันตะละแลมุติกอยตา
อ่า <laughs> สามีแล้วก็ลูกสาวของของน้องเองค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก่งมาก
ค่ะอืม หิวข้าวแล้วสิคะ
ลูมิ ลูลูมิป้าเขาทำงานด้วยนะลูก แล้วก็เก็บผลไม้แล้วก็เห็ดขายเก่งไหมลูก
ค่ะ ค่ะ ดำหมดแล้วเนี่ยโอ้แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อเงินสู้ๆค่ะ
<laughs> ขายดีไหมคะพี่
ค่ะปกติก็ตอนที่ว่าโลมาอ่าเฮนากูคือกรกฎาที่ผ่านมาก็เดือนหนึ่งค่ะ
อืม อืม อืม
พอดีก็ตอนนี้ก็กลับเข้าไปทำงานแล้วก็อาศัยวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
จ้ะ สุดยอดเลยค่ะ
งานเสริมค่ะงานเสริม
ขยันมากเลย
ทำไงได้คะลูกหลานอยู่ที่เมืองในเยอะมากเลย
<laughs> อุ้ยมีแดดมีแดด
ช่วยกันทำมาหากินอืมทำไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตลาดนัดที่ซาโลนะคะ มาดูตรงนี้นะ น้องเคลนะคะ ต้นใหญ่มาก กระถางหนึ่งมีสี่ต้นนะคะ ความสูงเท่าไหร่เนี่ย ความสูงสัก สองฟุตได้มั้ง ต้นละสิบยูโรนะคะ ไอ้กระถางละสิบยูโร ต่อด้วยร้านนี้นะคะ ขายเบอร์รี่แล้วก็ผัก คลิปก่อนก็ถ่ายไปนะคะ แต่ถ่ายรีบๆ อันนี้ถ่าย ถ่ายให้ดูรายละเอียดหน่อยนะคะ เชอรี่นะคะ เจ็ดยูโรต่อหนึ่งลิตร ลูหมู ห้ายูโรค่ะ Red currant นะคะ สามจุดห้า ยูโรต่อหนึ่งลิตร อันนี้ black currant นะคะ ห้ายูโรต่อหนึ่งลิตร อันนี้ใช่กูสเบอร์รี่นะคะ สี่ยูโรต่อลิตรค่ะ บลูเบอร์รี่ เจ็ดยูโรนะคะ ต่อหนึ่งลิตร มีราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ปลูกในฟินแลนด์ สี่จุดห้า ยูโรค่ะ พี่ซื้อหนึ่งนะคะ ร้านนี้นะคะ ขายต้นไม้ดอกไม้ มีต้นสนด้วยนะคะ อันนี้ไม่ต้องซื้อบ้านเราเยอะเลย อืม
Joo, ei ole lämmin. Joo, se on sen verran mä osaan sanoa. Et se on ihan fakta, että sitä ei ole.
ยังอยู่ร้านเดิมนะคะ
Joo, mulla ei ole
Ei haittaa, ei haittaa.
Joo.
Se on aina semmoista vähän kato. Ja sitten just kun luonnon voi, me ei voida mitään.
Ei me voida.
Se on niinku
Joo, no mutta se oli siis, mä opin nyt sen
นี่เหมือนดอกไม้บ้านเราเลยนะคะ
Joo.
Sitten sen,
Veden.
sen,
สวยค่ะ
sen vesiasian, se oli siis ihan supertärkeä.
ร้านนี้นะคะ ขายแอปเปิลนะคะ ดูนะ สีสวยมากเลยนะคะ Eikö se on tää suomalainen kotimaa เป็นแอปเปิลที่ปลูกในฟินแลนด์นะคะ Mitä laji se on?
Huvitus. Huvitus.
Huvitus แล้วก็ ja sitten se maksaa eikö tää maksaa tää on litra
Joo.
yksi viisikymmentä คือถูกมากๆเลยนะคะ รีบซื้อเลย Joo, mä otan yksi litra.
Okei.
Se on niin ihana. Meillä onkin pihalla, mutta erilainen. Mulla on semmoinen valkoinen.
Valkoinen omena.
Joo, joo se.
Onko se valkeakuulas?
Mä en tiedä mitä se on, kun me ostettiin.
Okei. Onko ne vähän isoja omenia?
Juu, isompi. Me ostettiin mökki ja siellä on varmaan kolmekymmentä vuotta vanha omenapuu.
Okei.
Joo, joo. ว้าว น่ากินนะคะ